ค่ะ วันนี้อุ๋ยมีกันแดดที่อุ๋ยใช้เป็นประจำทุกวันมาแนะนำนะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือตัวนี้เลยกันแดดอีฟตัวนี้นะคะจะช่วยป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ รวมถึงแสงสีฟ้าด้วยนะคะ ทุกคนจากหน้าจอโทรศัพท์หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอทีวีอะไรพวกนี้นะคะ จะช่วยป้องกันได้หมดเลย เดี๋ยวอุ๋ยจะให้ดูเนื้อ เขาจะเป็นเนื้อ smooth แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถแต้มบน ใบหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวอุ๋ยจะลองทาให้ดูครึ่งใบหน้าก่อนนะคะ ควบคุมความมันได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทุกคน ทาลงไปแบบนี้เลยนะคะ เนื้อกันแดดของเขาไม่มันไม่เหนียวแล้วก็ไม่เยิ้มอีกทั้งไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ระหว่างวันคืออุ๋ยใช้เป็นประจำทุกวันคือตัวนี้ไม่เป็นคราบจริงๆ นะคะ อุ๋ยไปทำงานแบบว่าเจอความร้อนนะคะ จากการทอดปลาอะไรพวกนี้นะคะก็รู้สึกได้เลยว่าเวลาเหงื่อเราออกนะคะ เช็ดเหงื่ออะไรตามใบหน้านะคะ ไม่มีเนื้อกันแดดหลุดออกมาเลยอะทุกคน แล้วก็ผิวหน้าของเราก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าผิวหน้าของอุ๋ยจะขาวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ข้างที่ทาแล้ว ส่วนข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็สามารถทาลงไปอีก ข้างหนึ่งได้เลยนะคะ ทุกคน คือ อุ๋ยชอบตรงที่เนื้อของเขานะคะ เกลี่ยง่ายอ่ะทุกคน แล้วก็ อุ๋ยสังเกตได้ว่าตั้งแต่อุ๋ยใช้กันแดดตัวนี้มาผิวหน้าของอุ๋ยไม่หมองคล้ำเลยนะ เพราะว่าอีกอย่างอ่ะ ใช้มาแบบหลายปีแล้วว่าทุกคน ห้าหกปีได้แล้วมั้งตั้งแต่แพ็กเกจเก่าที่เป็น เป็นกระปุกอยู่อะนะคะ ก็ใช้มาตลอดจนเปลี่ยนมาถึงแพ็กเกจนี้ ก็ยังใช้อยู่นะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้แทนรองพื้นได้เลยนะคะทุกคน ป้องกันแสงแดดได้ คือถ้าเราไม่อยากให้ผิวหน้าเราแบบ เหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็ ใช้ตัวนี้นะคะ ช่วยได้เลย แบบนี้นะคะ เราก็สามารถไปแต่งหน้าต่อได้เลยจ้า อ่ะ เห็นไหมผิวหน้าของอุ๋ยจะขาวขึ้นมาอีกระดับเลย แล้วที่สำคัญอย่าลืมทาคอด้วยนะทุกคน มันจะได้ สีผิวเท่ากันนะคะ แบบนี้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ กันแดดอีฟค่ะ